อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO วี ไอ พี Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพิจิกอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับตำแหน่งดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณในชั่วโมงนี้ยังตกในเรือนชะตาที่ไม่ดีก็คือตกในเรือนวินาศนั่นเองฉะนั้นความเป็นวินาศก็จะทำให้คุณรู้สึกเบื่อเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับหรือเหมือนคนแบตหมดไฟหมดไม่ค่อยอยากพบไม่ค่อยอยากคุยไม่ค่อยอยากเจอกับคนรอบข้างสักเท่าไหร่ดูเหมือนคุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับดูเหมือนจะมีปัญหาในหลายๆเรื่องหลายๆราวก็เลยไม่อยากที่จะไปเกี่ยวข้องหรือไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวใดๆกับคนรอบด้านของเรานะครับก็ จะมี story เป็นแบบนี้อีกร่วมเดือนเลย หรืออย่างน้อยก็จนถึงสิ้นเดือนนี้เป็นอย่างต่ำนะครับ ฉะนั้นก็ต้องพยายามอมองโลกในแง่บวก อย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันเป็นเรื่องฟุ้งซ่านหรือเรื่องที่มันไม่ค่อยจะดีนัก ถ้าเป็นเรื่อง negative ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ อย่างนั้นถ้าจะคิดหรือโฟกัสไปที่เรื่อง positive หรือเรื่องบวกๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีหรือเป็นคุณแก่ตัวของเรามากมายนะครับ ฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องตรงนี้ไว้ให้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการงานครับ เพราะว่าตำแหน่งของดาวการงานหรือดาวอาทิตย์เนี่ยในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกตอนนี้ตกเรือนเสียครับ ตกเรือนเสียมันก็เลยเป็นวินาศกับตัวเรานะครับ และมันเป็นวินาศแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ความเป็นวินาศก็ยังเสียหายจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ผมถึงบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ ในเรื่องงานจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนติดขัด <coughs> มีปัญหา หรืออาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของเนื้องาน ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนในช่วงนี้ ก็ต้องระมัดระวังต้องพยายามเอ่อเขาเรียกว่าดูแลสอดส่องนะครับในเรื่องของเนื้องานไว้ให้ดี มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่างานมันผ่านมือไป แล้วก็ไปถึงหัวหน้าไปถึงเจ้านายเราแล้วเกิด ข้อผิดพลาด คิว ซี ขึ้นมาอาจจะรู้ว่า จุดอ่อนจุดเสียของเราใครเป็นคนทำและที่สุดปัญหานี้ก็จะมากระทบกับตัวของเราแน่ๆนะครับหรือคนที่ทำงานประจำตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้ในเรื่องของการทำงานมีปัญหากับคนรอบข้างมีปัญหากับผู้บังคับบัญชามีปัญหาในเรื่องของเนื้องานที่ทำแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคงานเยอะงานมากแต่ผลตอบแทนนิดเดียวเลยนั่นก็คือสิ่งที่มันจะเป็นประเด็นหรือเป็นปัญหากับคุณยาวไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ฉะนั้นตอนนี้ผมอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนี่คือมองแง่บวกนะครับ หรืออยากจะให้อดทนเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันเราต้องเผชิญเราต้องเจอในหลายๆสิ่งหลายอย่างไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องที่เจอจะต้องเป็นเรื่องบวกเรื่องดีสำหรับตัวเราไม่ใช่นะครับ เพราะทุกคนจะต้องเจอปัญหาทั้งด้านบวกด้านลบ เข้ามาหาตัวเราอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น <coughs> เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องวางแผน เราจะต้องทำอย่างไร ให้เราสามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาต่างๆในแต่ละวันไปได้ โดยเฉพาะในเรื่องของงานตอนนี้มันตกเรือนเสียเรือนวินาศก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ค่อยจะแฮปปี้หรือไม่ค่อยจะดีนัก ฉะนั้นให้อดทนไว้อีกเพียงแค่สองสัปดาห์นี้เท่านั้นปัญหาต่างๆก็น่าจะคลี่คลายลง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอิสระหรือทำงานส่วนตัวแล้ว แล้วก็ช่วงนี้งานของคุณก็อาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะนิ่งอาจจะเงียบหรืออาจจะเกิดปัญหานะครับทำงานไม่เสร็จหรือทำงานไม่ตรงนะครับ ก็อาจจะเกิดการคอมเพลนจากลูกค้าจากหัวหน้า หรือจากคนที่ กำลังดิวในเรื่องของงานอยู่ ฉะนั้นการตกลงการเซ็นสัญญา <coughs> หรือการเจรจาใดๆก็แล้วแต่ในช่วงจังหวะเวลานี้ มันก็เลยยังไม่เห็นข้อสรุป ยังไม่เห็นว่าคำตอบของสิ่งที่เราทำอยู่ จะเกิดคำตอบอย่างไร ก็ต้องรอจังหวะรอโอกาสหน่อย ผมว่าหลังพ้นกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ไปแล้ว ปัญหาเรื่องราวต่างๆ น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ โดยเฉพาะทั้งคนทำงานอิสระและคนทำงาน กินเงินเดือนก็จะต้องประคับประคองตัวเองให้ได้ในช่วงกลางเดือนนี้ไปแล้วจึงจะดีนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้าง เพราะการงานไม่ดีการเงินก็จะต้องสะดุดตามไปด้วย ฉะนั้นการเงินก็อาจจะต้องมีปัญหา เพราะอาจจะมีรายจ่ายเยอะ รายจ่ายที่อาจจะต้อง ช่วยเหลือนะครับ คนในครอบครัว คนในเครือญาติ หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิตต่างๆ ก็เลยไม่ดีนัก และที่สำคัญในเรือนการเงินของคุณตอนนี้ ก็ยังมีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนวินาศมาตกในเรื่องของการเงินด้วย ฉะนั้นความเป็นวินาศก็อาจจะหมดไป อาจจะมีรายจ่ายเฉพาะกิจ รายจ่ายฉุกเฉินที่จะต้องเข้ามา ฉะนั้นต้องวางแผนการบริหารการเงินให้ดี มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะช็อต เดี๋ยวจะติดขัดแน่นอนนะครับ แต่ปัญหานี้อย่างที่บอกหลังพ้นกลางเดือนนี้ไปแล้ว การเงินของคุณน่าจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ถ้าจะมีรายจ่ายก็มีรายจ่ายที่เราสามารถที่จะควบคุมหรือ control ได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องเอ่อประหยัดและรู้จักกินรู้จักใช้ จะได้ไม่ช็อตหรือว่าไม่ติดปัญหาที่มันจะตามมาในภายหลังนะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับ ผมอยากจะแบ่งเรื่องของความรักไว้คนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนที่มีครอบครัวแต่งงานแต่งการมาแล้วในช่วงจังหวะเวลานี้ ความสัมพันธ์ของคุณก็อาจจะ ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ค่อยจะดีนัก เพราะสาเหตุว่าตำแหน่งของดาวพระราหูเนี่ยยังเล็งลัคนาราศีพิจิกของคุณ ราหูก็แปลความหมายว่าคนที่มีครอบครัว คนที่มีแฟนมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ก็จะเกิดปัญหาความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกัน หรือจะเกิดปัญหาเรื่องของมือที่สามนะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับมนุษย์เลยนะครับ ถ้าเกิดกับ ครอบครัวใดหรือคู่ใดก็แล้วแต่ ก็จะมีปัญหาไม่หยุดหย่อนปัญหากันไปตลอดชั่วการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังเพราะราหูนี้ยังเล็งลัคนาราศีพิจิกของคุณไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้า และพอดูไปเรื่องของความรักโดยตรงตอนนี้ตำแหน่งดาวความรักหรือดาวศุกร์เนี่ยก็มาตกในเรื่องของการเงินของคุณนั่นแปลว่าถ้าคุณมีแฟนหรือคู่ครองคุณก็ต้องช่วยเหลือ support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงระยะเวลานี้มากหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าช่วยเหลือได้ก็ยังพอที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้นะครับ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มของคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ก็ยังดูว่าเราจะต้องเป็นพระเอกนะครับ เราจะต้องเป็นสายเปย์ที่จะต้องเปย์ให้กับคนให้กับคู่หรือให้กับคนที่เรากำลังคบกำลังคุยกำลัง เอ่อเปิดใจเปิดความสัมพันธ์กันนะครับถือว่าจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเพิ่งจะคบเพิ่งจะคุยก็ยังเอ่อโอเคอยู่อย่างน้อยก็ยังไม่ได้ที่จะเอ่อชิงสุกก่อนหามหรือไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเอ่อใหญ่โตหรือเป็นปัญหาลุกลามที่เป็นเรื่องความเสียหายแต่อย่างใดตอนนี้ยังไม่มีถือว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ยังพอไปได้เรื่อยๆฉะนั้นก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ไปให้ได้นะครับหลังพ้นมีนาปีหน้าไปแล้วความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็ต้องบอกก่อนว่าดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวพุธในช่วงนี้โคจรตกเรือนวินาศก็อาจจะยังไม่ได้ในเลขหรือในโชคที่เราต้องการแต่ถ้าเราซื้อเลขหรือเสี่ยงโชคโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าเลขนี้คือเลขที่ชอบหยิบมาซื้อมาเพราะอยากจะช่วยเหลือคนขายก็ซื้อมาบางทีสิ่งที่ไม่คาดคิดมีโอกาสที่จะได้กลับมาเหมือนกันฉะนั้นโชคลาภอาจจะต้องไปซื้อในต่างที่ต่างถิ่นยิ่งไกลจากภูมิลำเนิดเกิดเดิมได้ก็จะยิ่งดีเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยสำหรับตัวเราพอจะมีไหมต้องบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากเพราะตำแหน่งดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณตกเรือนวินาศฉะนั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุต่างๆก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ให้มากเลยทีเดียวนะครับถ้าระมัดระวังปัญหาสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าก็ยังพอที่จะดำรงชีวิตหรือใช้ชีวิตเป็นปกติแต่ปัญหานี้ก็จะอยู่จนถึงแค่สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เท่านั้นถ้าพ้นพฤศจิกายนนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยก็น่าจะคลี่คลายลงฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้เลยที่หมายเลขข้างล่างนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีขอให้สุขภาพดีๆกันทุกคนและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ